สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการ สุ่มแพ็คตำนานนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะ ที่ 14 มิถุนายนนะครับ มีแพ็คตำนานเข้ามานะครับที่ผมอยากได้สุดก็คือ สตีเวนเจอราร์ดครับ นี่นะครับตำนานอันนี้นะครับนี่ เราจะสุ่ม 10 ครั้งนะครับ นี่ครับ เรามาดูนะครับว่าจะได้สักตัวหนึ่งไหมครับ ครับสุ่มครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งไม่น่าจะได้นะ ไม่ได้นะครับ ขายครับ เราไม่เก็บไว้นะครับ เราจะเก็บไว้แต่บอลดังนะครับ ต่อครับครั้งที่สองครับ ก็ยังไม่ได้นะ ครั้งที่สองยังไม่ได้นะครับ ครั้งที่สามต่อครับ โอ้ยครั้งที่สามมาเลยครับ โอ้โห โอ้โห เบคเคนบาวเออร์ครับ ขอแคปรูปก่อนนะ นี่นะฮะ ตรงนี้ขายครับ ครั้งที่สามมาแล้วครับก็ถือว่ามาเร็วนะครับ มาเร็วนะครับครั้งที่สามถือว่ามาแล้ว อย่างน้อยก็มีหนึ่งตัวแล้วครับ ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ก็ยังไม่มานะครับ ขายครับอันนี้ แบบสุ่มครับครั้งที่ห้านะครับ โอ้ครั้งที่ห้ามานะครับ ครั้งที่ห้ามาอีกหนึ่งครับ เท้าขวาครับ โอเว่นเหรอครับ โอ้ยไม่ขึ้นโอเว่นนะ ผมมีที่เป็น ไอคอนแล้วนะครับ ตัวนี้ขายอ่ะ โอ้โห ก็ไม่เป็นไรครับสะสมไว้ครับ รวมต่อครั้งที่6นะครับ ครั้งที่6ก็ ถือว่าออกไม่ดีนะครับ ต่อครับครั้งที่7นะครับ ครั้งที่7โอ้โห ไม่ได้นะครับ สุ่มต่อครับสุ่มจนกว่าเงินจะหมดครับ เอาครั้งที่8แล้วนะครับ ครั้งที่8เกลือนะครับ ครั้งที่8เกลือนะครับ ครั้งที่9นะครับ ครั้งที่9ก็ยังไม่ได้นะ โอ้โหบอลดำครับ เบอร์9ครับ เก็บไว้ครับตัวบอลดำอันนี้ เอาบอลดำนี่เก็บไว้ครับเหลืออีก1ทีครับ นี่ครับ ครั้งสุดท้ายก็ยังไม่มานะ สุ่ม10ครั้งได้ตำนาน2ตัวนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็ได้ เบคเคนบาวเออร์กับ ไมเคิลโอเว่นนะครับ ก็วันนี้ก็จบคลิปแล้วครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ